น้องข้าวหอมคนสวยค่ะ
โอ้
น้องข้าวคนสวยค่ะ
ย น้องข้าวขายอะไรคะลูก
สวยมากเลยลูก
ขายปลาค่ะพ่อกำลังตั้งร้านค่ะ
ยังไงเลยมันไปก่อน
แดดร้อนค่ะอยู่ตรงนี้ร่มเย็นดีค่ะ
อ๋อหนูมาหลบร่มใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หนูมันหลบแดดค่ะ
โอ้
หลบแดดค่ะ
อ๋อน้าพูดผิดขอโทษทีลูก
ค่ะ
แล้วหนูกินอะไรคะน่ะ
นมเย็นค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะแก้วใหม่เลยนะคะ
หรอ
พ่อให้
หรอ แล้วหนูไม่กลัวอ้วนเหรอคะลูก
หนูหุ่นดีค่ะ อย่าว่าหนูอ้วนสิคะ
โอ้
เดี๋ยวหนูเครียดนะคะ
อ๋อเหรอคะโอ้ขอโทษค่ะ หนูขายปลาอะไรบ้างคะลูก
ปลานิลปลาดุกปลาร้าปลาส้มปลาจีน
โอ้โห
ปลาตะเพียนด้วย
ขายหลายอย่างเลยเหรอ
น้าถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปคะ
ถ่ายวิดีโอค่ะ
เรียกลูกค้ามาซื้อไข่ให้ลุงหน่อยเนี่ยลุงลงไข่เยอะแยะเลย
เออ
ไข่จ้าไข่จ้า ไข่ใหม่ค่ะ
ไข่ใหม่สดๆจ้า
ไข่ใหม่สดสดจ้าปลาหนูก็สดสดเหมือนกัน
ปลาก็สดเหมือนกันนะ
สวยปลาหนูก็สด
เอาวางมาไหนดีเนี่ย
เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยวางไว้ข้างบนเนี่ยดูเออ
อิ่มแล้วเหรอ โอ้แก้วใหญ่ไปเนาะ
แก้วใหญ่
พ่อให้อ่ะ
เอาพ่อให้มาแก้วใหญ่
ไม่ ได้ยินนะก็บอกไปเร็วเมื่อกี้
น่ารักมากสวยมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
สวยสิ
สวยพระราม8พระราม9พระราม10
หนูเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ไม่เรียนค่ะห่างตูดแม่ไม่ได้ค่ะ
ดูที่นั่นนะ
หนูชื่ออะไรคะ
น้องข้าวค่ะก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ไงคะ
โอ้ยอันยายหูไม่ดีลูก ค่ะขอโทษนะคะ
ค่ะ หนูมีฟัน3 4พุ่นอะ
โอ
โอ้
ยาย้ไม่มีสักซี่เลยลูก
ข้างบนไม่มีเลยแต่ข้างล่างมีเยอะ
เหรอโอ้
เอ อ
ฟันขาวจั๊วเลยอะ
ใช
ก็หนูแปรงฟันเองไง
่
โอ้
คะ
จริงเหรอ
เก่งมากเลยลูก
แต่วันนี้แม่แปรงให้
ทำไมล่ะ
หนูแปรงไม่เป็น
อ้าว
หนูกี่ขวบแล้วคะ
4 ขวบ
โอ้เก่งมากเลยโอ้ย4 ขวบเข้าโรงเรียนยังคะ
ไม่เข้าห้ามตูดแม่ไม่ได้
ไม่ได้โอ้ทำไม